เพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องนี้เนี่ยน่าจะมีคนที่ชอบมากก็มีหรือว่าไม่ชอบเลยก็มีเหมือนกัน คลิปนี้นะครับผมขอมารีวิวกับหนังลึกลับสุดสะพรึงกับหนังที่มีชื่อว่า Vivarium สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ช่องมาดูหนังกัน สวัสดีครับกลับมาพบกันแล้วนะครับกับการรีวิวหนังแบบไม่สปอยนะครับก่อนจะดูคลิปนี้นะครับใครที่ดูทางช่องทางแฟนเพจ Facebook นะครับก็ฝากกดติดตามนะครับหรือว่ากดแจ้งเตือนเอาไว้ด้วยนะครับเพื่อไม่พลาดข่าวสารการรีวิวแนะนำหนังเป็นประจำทุกสัปดาห์ครับสำหรับหนังเรื่อง Vivarium นะครับกำกับโดยลอแคนฟินิแกนอิโมเจนพูธเจสซี่ไอเซนเบิร์กโจนาธานเอริสและหนูน้อยเซนานเจนนิงจัดจำหน่ายโดย M Picture ไว้ก่อนนะครับว่านี่เป็นการกลับเข้าไปดูหนังในโรงครั้งแรกนะครับในรอบสามเดือนตั้งแต่ปิดเมืองและว่าวิกฤตโควิด สิบเก้า นะครับแล้วก็งานนี้เนี่ยเป็นหนังที่เข้ามาในสัปดาห์ที่สองนะครับซึ่งช่วงนี้ก็จะเริ่มมีหนังทยอยเข้ามาหลายๆเรื่องแล้วซึ่ง Vivarium เนี่ยในรอบนี้ก็ดูรอบสื่อนะครับโดยทาง M Picture นะครับขอบคุณมากๆที่ให้ผมไปดูในวันนี้นะครับ ก็หนังเรื่อง Vivarium เนี่ยใครที่เห็นจากหน้าหนังแล้วก็คิดว่าน่าจะเป็นหนังสยองขวัญและระทึกขวัญมากพอสมควรนะแต่ผมบอกไว้ก่อนนะครับว่าหนังเรื่องนี้เนี่ยเป็นหนังที่ทำออกมาได้ค่อนข้างหลอนแล้วก็มี Art Direction วางทุกอย่างเอาไว้อย่างสวยงามนะครับจากการเห็นหน้าหนังของผมแล้วเนี่ยผมก็รู้สึกว่าเฮ้ยเรื่องนี้น่าสนใจตรงที่มีเจสซี่ไอเซนเบิร์กมาแสดงนะแล้วก็ตัวหนังเนี่ยถูกการันตีจากบทวิจารณ์ในเมืองนอกนะครับจากเทศกาลหนังเมืองคานว่าเป็นหนังที่แบบลึกล้ำอะไรอย่างเงี้ยกับเรื่องของบทเรื่องของการตีความอะไรหลายๆอย่างผมเองเนี่ยบอกไว้ตามตรงนะว่าดูตัวอย่างแล้วเกิดความคาดหวังมากพอสมควรเหมือนกันว่าหนังเรื่องนี้เนี่ยน่าจะมีความลึกลับซับซ้อนซ่อนเงื่อนแล้วก็มีความระทึกขวัญนะครับมากพอสมควรเหมือนกันแต่พอไปดูมาแล้วนะครับในด้านแรกก็คือเรื่องของบทภาพยนตร์นะครับบทภาพยนตร์เรื่องนี้ผมบอกไว้ก่อนเลยนะว่าเป็นหนังที่วางพล็อตโครงสร้างหนังเอาไว้ดีนะว่ากันด้วยเรื่องของทฤษฎีนกดูว่าวหรือว่านกกาเหว่านะครับที่ เขาเรียกได้ว่านกกาเหว่าเนี่ยเป็นนกปรสิตนะที่ไม่ว่านกตัวเนี้ยเอาลูกเนี่ยเอาไข่ไปไว้ในรังไหนเนี่ยพอลูกนกกาเหว่าเกิดมาก็จะผลักไข่ของนกที่เลี้ยงมันมาทิ้งนะครับแล้วก็นกต่างๆก็ไม่รู้นะครับก็กลายเป็นนกกาฝากประมาณนั้นซึ่งเรื่องนี้เนี่ยได้นำทฤษฎีเรื่องนี้เอามาใช้กับหนังเรื่องนี้ซึ่งบท dialogue ของพล็อตในหนังเนี่ยผมบอกตามตรงนะครับว่าเฮ้ยลึกและล้ำจริงๆคือตัวผมเองดูตั้งแต่ต้นเนี่ยคิดตามตั้งแต่ต้นจนจบเดินออกมาจากโรงก็ยังคิดตามตั้งแต่ต้นเหมือนกันผมก็เลยคิดว่าเฮ้ยถ้าเกิดผู้กำกับคนเขียนบทของหนังเรื่องนี้เขาต้องการอย่างเงี้ยเขาต้องการให้คนดูทิ้งคำถามให้คนมานั่งตกตะกอนมานั่งคิดวิเคราะห์เนี่ยแปลว่าเขาทำสำเร็จนะครับถ้าเกิดผู้กำกับเขาต้องการแบบนี้ผมบอกเลยนะว่าผู้กำกับสร้างบทเรื่องนี้มาสำเร็จแต่ว่า ผมเองเนี่ย ดูเรื่องนี้นะครับเกิดคำถามขึ้นในใจมากมายตั้งแต่ต้นนะแล้วก็รู้สึกว่ามีความเครียดความกดดันคือเหมือนกับว่าตัวเราเข้าไปอยู่ในหนังเรื่องนี้เลยนะครับเหมือนเราเป็นตัวละครตัวหนึ่งในหนังคือไม่รู้อะไรเลยเดินหน้าค้นหาปริศนาที่ซ่อนเอาไว้ในหนังเรื่องนี้มากมายและหนังเรื่องนี้มีข้อความที่สอดแทรกออกมาเยอะมากนะครับให้เราค้นหาปริศนาไปพร้อมกับตัวละครในหนังซึ่งใครที่ชอบหนังแนวปริศนาลึกลับแล้วก็มีความกดดันความเครียดทางมวลอารมณ์ในหนังเรื่องนี้ ผมคิดว่าน่าจะชอบหนังแนวนี้นะครับส่วนใครที่อยากจะมาคาดหวังความระทึกสยองขวัญแบบอะดรีนาลีนพุ่งพล่านแล้วก็มีความขวัญผวามีตุ้งแช่อะไรอย่างเงี้ยเรื่องนี้ไม่มีอะไรแบบนั้นนะมีแต่ความหลอนเข้ามาที่จะปูให้เราได้สัมผัสตลอดทั้งเรื่องเลยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยในด้านบทเนี่ยอย่างที่ผมบอกถ้าผู้กำกับเขาต้องการแบบนี้เนี่ยผมคิดว่าเขาทำสำเร็จนะครับด้านที่สองนะครับด้านของดารานักแสดงคนแรกนะครับก็คือเจสซี่ไอเซนเบิร์กนะครับบอกไว้ก่อนเลยนะครับว่าเจสซี่ไอเซนเบิร์กเนี่ยเราก็รู้จักหน้าค่าตาอยู่แล้วนะไม่ว่าจะแสดงเป็นมาร์คซักเคอร์เบิร์กหรือว่าจะเข้ามาอยู่ในจักรวาล ดี ซี อะไรอย่างเงี้ยนะครับหรือว่า Now You See Me เราก็จะได้เห็นหน้าค่าตานะแต่ว่าตัวของนางเอกเนี่ยก็คือเธอมีชื่อว่า อิโมเจนพูดนะครับผลงานของเธอก็มีหลายเรื่องนะอาทิเช่น Need for Speed นะครับ Green Room Black Christmas twenty-eight Weeks Later โอ้โห twenty-eight Weeks Later นี่คือผมชอบมากนะครับซึ่งพอเธอมาแสดงในหนังเรื่องนี้เนี่ยผมรู้สึกว่า เธอมีเสน่ห์นะและหน้าของเธอเนี่ยมี character ซึ่งสองท่านนี้เนี่ยถ่ายทอดเรื่องราวเรื่องนี้ออกมาได้ดีผมไม่ติดขัดอะไรเลยนะครับและการแสดงของเขาเนี่ยก็ทำให้เรารู้สึกเชื่อได้ไม่ยากเลยทีเดียวแล้วก็คนที่ผมชอบมากๆเลยคนน้าที่แสดงเป็นน้าขายเซลล์ขายบ้านเนี่ยคือเรื่องนี้เนี่ยเขาอาจจะโผล่มาไม่ได้เยอะมากแต่เขาโผล่มาเนี่ยบอกได้เลยนะครับว่าโคตรหลอนเลยการแสดงของพี่เขานี่คือแบบสุดจริงๆทำออกมาได้ถึงมากๆอีกคนนึงก็คือคนที่แสดงเป็นเด็กนะครับคือเรียกได้ว่าทำออกมาได้ดีมากๆเลยไม่รู้ว่า ฝ่ายที่เป็นผู้จัดการ brief โปรดิวเซอร์ต่างๆหรือผู้กำกับเนี่ย brief ออกมายังไงให้เด็กคนนี้นะครับแสดงออกมาได้ทั้งโคตรหลอนทั้งหน้าหมั่นไส้ทั้งน่ารักทุกอย่างแบบครบครันครบเครื่องมากๆเลยนะครับอ่ะก็สรุปแล้วด้านดารานักแสดงไม่ติดขัดอะไรนะครับก็คือเสมอตัวไม่ได้แย่แล้วก็ไม่ได้ดีอะไรมากแต่เราดูเนี่ยก็เชื่อได้ไม่ยากเช่นกันส่วนด้านต่อไปก็คือเรื่ององค์ประกอบฉากองค์ประกอบศิลป์แสงสีเสียงผมคิดว่าด้านนี้เนี่ยคือจุดขายของหนังเรื่องนี้เลยคือผมบอกตามตรงนะว่าผมอยากดูหนังเรื่องนี้เนี่ยเพราะว่าผมเห็น Art Direction ต่างๆที่อยู่ในหนังเรื่องนี้ไม่ว่าจะเป็นองค์ประกอบฉากองค์ประกอบศิลป์ การออกแบบต่างๆเนี่ยโอ้โหมันมี detail ที่เรียกได้ว่าสวยงามครับแล้วก็รู้สึกว่าตัวหนังที่นำเสนอในหมู่บ้าน Vivarium เนี่ยโอ้โหเรียกได้ว่าทำออกมาได้สวยงามแล้วก็น่าสะพรึงน่าสยองแล้วก็หลอนไปในทีเดียวกันนะครับซึ่งพอดูแล้วเฮ้ยทำออกมาได้หลอนจริงในความที่มันมีความละเมียดละไมแบบนั้นเนี่ยโอ้โหมันมีนัยยะของความหลอนความอลหม่านหลายอย่างซ่อนอยู่ให้เราเห็น symbolic ในหนังเยอะมากพอสมควรเหมือนกันนะครับซึ่ง ผมบอกไว้เลยนะว่าแสงสีของหนังเรื่องนี้เนี่ยค่อนข้างที่จะสดใสนะก็เป็นอีกหนึ่งอย่างที่สามารถเบรกอารมณ์ที่เครียดที่กดดันในหนังเรื่องนี้ได้ดีมากพอสมควรเหมือนกันนะครับคือถ้าเกิดว่าสีไม่พาสเทลแบบนี้ถ้าองค์ประกอบต่างๆเกี่ยวกับงานอาร์ตองค์ประกอบฉากองค์ประกอบศิลป์ไฟอะไรอย่างเงี้ยมันไม่ดูแบบหวานแบบพาสเทลขนาดนี้นะผมบอกเลยนะครับว่าเครียดตายครับเครียดกว่านี้แน่นอนคือผมดูเนี่ยผมเครียดแบบกดดันมากเลยครับคือ รู้สึกว่าแบบเส้นเลือดในสมองเนี่ยเริ่มตีบอะในความรู้สึกของผมนะแล้วก็รู้สึกว่าเฮ้ยแม่งยังไงกันแน่วะแบบเมื่อไหร่มันจะเคลียร์เมื่อไหร่มันจะคลายปมเมื่อไหร่แบบผูกปมไว้เยอะมากแล้วเมื่อไหร่จะเคลียร์ให้เราเห็นสักทีซึ่งบอกตามตรงนะครับว่ากดดันและงานด้านองค์ประกอบฉากองค์ประกอบศิลป์แสงสีเสียงเนี่ยของหนังเรื่องนี้ด้วยความสวยงามของเขาเนี่ยเขาทำออกมาได้ดีนะ เวลาหลอนก็คือหลอนแบบใสๆหวานๆเลยนะครับคือใครดูมิดซอมมาเนี่ยอย่างที่บอกนะมาหลอนด้วยประเพณีอะไรในหมู่บ้านเห็นไหมทั้งๆที่กลางวันแสกๆสวยงามแต่ว่ามันช่วยเบรกอารมณ์ความจิตตกของเราได้พอสมควรซึ่งองค์ประกอบฉากงานต่างๆงานภาพเนี่ยของเรื่องนี้เนี่ยเบรกอารมณ์การจิตตกของเราได้มากพอสมควรเลยนะครับอีกด้านหนึ่งก็คือเรื่องของซาวด์แทร็กแล้วก็ดนตรีประกอบเสียงประกอบนะครับทำออกมาได้ถูกที่ถูกจังหวะมากๆคือทำออกมาได้ทำให้หนังเรื่องนี้ถูก support ให้แสงสีและเสียงออกมาได้เคล้ากลมกล่อมกำลังพอดีนะครับฉะนั้นนะครับหนังเรื่องนี้นะครับ Vivarium หนังที่ผมไปดูเรื่องแรกในรอบสามเดือนกับโควิด สิบเก้า เนี่ยนะครับ เต็มสิบนะครับคะแนนภาพรวมทั้งหมดผมจึงให้ไป
แค่โหลดแอป ลงทะเบียนใส่รหัสคำเชิญ แล้วเลือกซื้อสินค้าจาก Youpik Choice แค่นี้ก็ได้เป็น Youpiker แล้ว ยิ่งช็อปเยอะยิ่งได้ cashback เยอะด้วยนะ แชร์สินค้าที่เราชอบ แล้วมีคนมาซื้อสินค้าจากลิงก์ที่เราแชร์ เราก็จะได้ค่าคอมมิชชั่นทุกครั้งที่มีคนมาซื้อจากลิงก์ของเราเลย ยิ่งช็อปยิ่งแชร์ยิ่งได้ ใครๆก็เป็น Youpiker ไปช็อปเลย
Youpik โหลดเลย
หกจุดห้า เต็มสิบครับฟังไม่ผิดครับ Vivarium เต็มสิบผมให้คะแนนภาพรวมทั้งหมดไป หกจุดห้า เต็มสิบ ก็หลายๆอย่างที่ผมพูดไปตั้งแต่ต้นคลิปนะครับน่าจะเป็นมุมที่ดีโดยส่วนใหญ่นะทีนี้มาดูจุดที่ผมรู้สึกว่าผมหักคะแนนไปแล้วกันคือหนังเรื่องนี้เนี่ยผมค่อนข้างที่จะคาดหวังกับความระทึกขวัญมากพอสมควรเหมือนกันนะพอเราเห็นตัวอย่างเนี่ยเขาก็ขายความระทึกขวัญไว้นิดๆหน่อยๆนะครับแต่ว่าพอมาดูในหนังเรื่องนี้เนี่ยบอกตามตรงนะคนที่อยากจะดูหนังระทึกขวัญนะครับแบบตกใจ jump scare หรือว่ามีอะดรีนาลีนพุ่งพล่านในความกดดันอย่างเงี้ยเรื่องนี้ไม่มีนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผมก็เลยรู้สึกว่าผิดหวังในจุดนี้ไปพอสมควรเหมือนกันคือตัวอย่างทำให้เราเห็นไงว่าเหมือนจะมีฉากไล่ล่าหรือว่าความลุ้นระทึกอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าในหนังเรื่องนี้ไม่มีอะไรแบบนั้นนะครับแต่ว่าเรื่องนี้เนี่ยมีความหลอนเนี่ยคือความหลอนเนี่ยทำออกมาได้ดีมากนะอันนี้ไม่ติจริงๆแล้วก็ด้านที่สองก็คือเรื่องของอุปมาอุปไมยกับคำถามที่ทั้งเรื่องเนี่ยเขาตั้งคำถามไว้กับเราให้เราสงสัยนะครับแล้วก็สุดท้ายพอตอนจบเนี่ย มันเป็นอะไรที่ loop พอสมควรเหมือนกัน loop ในที่นี้เนี่ยผมไม่บอกแล้วกันนะครับว่าอะไรเดี๋ยวจะกลายเป็น spoil นะแต่ว่า อย่างที่ผมบอกหากผู้กำกับคนเขียนบทเขาตั้งใจที่จะทำให้เกิดอุปมาอุปไมยปุจฉาวิสัชนาหลังจากการดูจบให้เราไป talk ไปขุดคุยกันต่อเนี่ยก็เรียกได้ว่าทำสำเร็จนะครับแต่ว่าหากใครที่อยากจะได้อะไรแบบเคลียร์ๆเนี่ยเรื่องนี้เนี่ยไม่มีอะไรที่เคลียร์ให้เราเห็นแบบชัดเจนนะครับคือเราอาจจะเห็นนะครับว่าเขาใส่ข้อความ message ต่างๆมาบ้างเล็กน้อยนะตั้งแต่ตอนเปิดเรื่องเกี่ยวกับเรื่องของนกอ่าผมพูดได้แค่นี้ผมก็เกริ่นไปแล้วว่ามีอะไรบ้างเอาทฤษฎีนั้นนะครับมาใช้กับเรื่องนี้ได้หรือว่าเอาซีนที่ไปเจอสมุดเล่มนึงที่เด็กถือมาหรือว่าภาพในทีวีที่เป็นสัญลักษณ์แล้วก็คลื่นความถี่อะไรแบบนั้นผมคิดว่านั่นน่ะเป็นปริศนาบางอย่างนะครับที่ทำให้ไอเด็กคนนี้มันเรียนรู้อะไรหลายๆอย่างเพื่อที่จะให้มาดำเนินภารกิจชีวิตประจำวันของมันว่ามันจะต้องทำอะไรบ้างก็ประมาณนี้นะครับพูดมากกว่านี้เดี๋ยวจะกลายเป็น spoil แล้วคือถ้าเกิดใครยังไม่ได้ดูนะครับก็เอา trick ที่ผมบอกไว้ในนี้ไปสังเกตในจุดของหนังเรื่องนี้แล้วกันจะได้ไม่ไปเครียดแบบผมนะคือกว่าผมจะออกมานั่งตกตะกอนแล้วก็รีวิวเนี่ยผมเดินมานะครับคุยกับแฟนผมตั้งแต่ออกจากโรงมาแล้วก็นั่งคุยกันบนรถขับรถกลับมาจนตกตะกอนได้ประมาณนี้แล้วกันนะครับสิ่งที่ผมพูดเนี่ยก็เป็นความรู้สึกการตีความของผมเท่านั้นนะครับเพื่อนๆทุกคนต้องไปดูด้วยตาฟังด้วยหูของตัวเองนะครับถึงจะรู้ว่าหนังเรื่องนี้เหมาะกับทุกคนหรือเปล่าแต่ผมบอกไว้ก่อนนะว่าใครที่อยากจะดูหนังหลอนสะพรึงบทล้ำลึกปุจฉาวิสัชนาทั้งเรื่องตั้งแต่ต้นจนเดินออกมาจากโรงจนถึงแบบดูจบไปแล้วเนี่ยก็ควรจะไปดูนะเรียกได้ว่าล้ำลึกจริงคือเป็นอะไรที่เราคาดเดาไม่ได้ใครที่อยากจะดูแบบแนวระทึกขวัญ jump scare หรือว่าอะไรเงี้ยคุณไปดูเรื่องนี้คุณจะ ไม่ถูกใจเท่าไหร่อาจจะผิดหวังก็ได้นะครับใครที่คาดหวังเรื่องของความสวยงาม Art Direction ดีๆเรื่องนี้ตอบโจทย์ท่านได้แน่นอนอ่ะก็เอาเป็นว่านี่คือมุมมองส่วนตัวของผมนะครับผมก็ให้ หกจุดห้า เต็มสิบนะเกือบจะถึงที่คาดหวังไว้แล้วเกือบจะถึงแล้วก็เอาเป็นว่ากลางๆแล้วกันคือเป็นหนังที่ดูได้สองมุมนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องนี้เนี่ยน่าจะมีคนที่ชอบมากก็มีหรือว่าไม่ชอบเลยก็มีเหมือนกันสุดท้ายนี้นะครับเรื่องนี้ก็เข้าโรงแล้วนะครับก็เป็นหนังอีกเรื่องนึงที่เรียกได้ว่ามีคุณภาพแล้วก็ตอบโจทย์คนที่ชอบหนังแนวหลอนตั้งคำถามแล้วก็บทล้ำๆมากพอสมควรเหมือนกันและเจสซี่ไอเซนเบิร์กเนี่ยก็ทำออกมาได้ดีพอสมควรเรียกได้ว่าเป็นหนังที่มีทั้งคนรักและคนชังได้แน่นอนนะครับชอบมากหรือว่าไม่ชอบเลยแน่ๆก็สุดท้ายนี้นะครับคำพูดของผมนะเป็นความรู้สึกส่วนตัวนะครับอย่าเอาคำพูดของผมมาตัดสินนะครับหนังทุกเรื่องต้องดูด้วยตาฟังด้วยหูและสัมผัสด้วยความรู้สึกของตัวเองเท่านั้นนะครับส่วนใครดูมาแล้วให้คะแนนเท่าไหร่ ชอบตรงไหนไม่ชอบตรงไหนมาคอมเมนต์พูดคุยกับพื้นที่ข้างล่างนี้ที่จะเป็นความคิดเห็นส่วนตัวของทุกคนเพื่อที่จะให้เพื่อนๆที่ยังไม่ได้ดูนะครับตระหนักชั่งใจมาแชร์กันนะครับ แล้วก็ฝากคลิปนี้ด้วยหากชอบก็กดไลค์แล้วก็ช่วยกันแชร์ชวนเพื่อนกันด้วยนะครับว่าจะไปดูกันดีไหมอะไรยังไงกันบ้างนะครับสุดท้ายอย่าลืมนะครับฝากกด subscribe และกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับส่วนทางแฟนเพจก็ฝากกดไลค์กดถูกใจกดติดตามกันด้วยคลิปนี้นะครับก็ขอบคุณทุกคนมากๆที่ดูคลิปมาจนถึงตรงนี้นะครับขอให้ทุกคนมีความสุขกับการดูหนังบุญรักษาเทวดาคุ้มครองออกไปไหนใส่แมสล้างมือบ่อยๆแล้วพบกันกับคลิปต่อไปครับคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ